คิ้วแม่แก้ม
<chuckles> เอาเราก็ต้องเขียนลิขจิกไว้ก่อน เดี๋ยวเราก็ไปเติมเขียนใหม่ เออว่าแต่มันมี แม่น้อยได้ตัวใดน้อครับปะนะ
05
เออ นั่นเลาว่า05งามแล้วลูกเพิ่นว่า แม่หน่อยบอกมาแล้ว เพื่อนบ้านต้องมาแล้วนะครับผมว่า ว่าซั้น
ฉันบอกว่า
050เออ นั่น ลงถลำคำอ้อยอิง เกิดเป็นหญิงมีแต่ความชอกช้ำ
สวัสดีครับอาจารย์ แม่หน่อยได้ตัวไหนครับ
อ้าว บอกไปว่าหั้น
13 14 12
12 13 14
14 12 13 14 13 12บ่แม่นกุญแจห้องมาแล้วเพิ่นว่า
อ้าว
โอ๊ย
โอ๊ย สิให้ร้องเพลงลารักข้อยสิร้องถึงบ่นี่เสียงข้อยต่ำบักคัก แล้วมันกลับกันด้วยนะ
มันร้องว่าจั่งใด
นี่แหล้วอันที่แก้มร้องนี่ ไอ้หล่าอุ๋งอิ๋ง100บอกเวลาด้วยนะคะ เงินเข้าคนละ100เห็นหรือยัง
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณไว้ก่อน
เออ พ่อป้อนร่วมโอนมาลัยโอ <coughs> แต่ว่าเพลงนี้บ่มีผู้ใดเกริ่น
คือเพลงไผ
คันเกริ่นบ่ผ่านก็บ่ให้เกริ่น
คือเพลงไผ
เพลงแม่นิดแม่ใหญ่ใหม่เมืองชุมแพแหม
เขาคือเอิ้นว่าแม่นิด
เลาชื่อว่านิดน้องใหม่เมืองชุมแพน่ะน้องใหม่เป็นชื่อลูกเลา
ฉายาบ่
หมอเป็นชื่อลูกคนใหญ่
เพลงอันนั้นม่วน
เลา
สิ้นปีที่ให้สัญญานั่นแก
จะมาแต่งดองแน่นอนน่ะบ่
ใส่ไว้
เออ
ยังไม่ถูกมันได้เพลงต่อแม่ปริศนาวงศิริ
อันนี้ต้องให้นางเอกร้อง เพราะว่ามันเป็นสไตล์ของนาง
เห็นที่ดัดขนตาของหล้า พ่อหิวไอติม โอ๊ย <laughs> พ่อมันบ่แม่นจั่งซั้นค่ะ
มาเก่าแท้พ่อเอ๊ย
มันเป็นแนวหนีบขนตา
โอ้โฮ แนวตักไอติมอะ
หิวไอติมว่าซั้น กำลังใจอุ๋งอิ๋ง100ค่ากาแฟแม่หน่อย 100
แม่แก้ม 100แม่หน่อย100ครับโอ้ขอบคุณค่ะ
ว้า
ขอบคุณพ่อศรีตรุณไสด้วยนะคะ
ว พี่นนท์นักข่าว
ขอบคุณสำหรับกาแฟ
อืม
นะคะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ากาแฟค่ะ
ป๊าด พี่นนท์เลี้ยงกาแฟ
อุ๊ยถูกแท้ล่ะเลข จะเบิ่งเป็นหยัง อ้าว
มันหมานสุคน
เออ
แม่นบ่หมานอย่ามาขาแม่หน่อยเด้อ
อ้าว <laughs>
แม่หน่อยก็ฝันเอามาคือกัน
YouTube มันได้จักเดือนแล้ว ได้จักปีแล้ว
ไป YouTube
หนูฝันว่า
อืม
น้องมานอนอู่ แล้วมันก็นอนแล้วก็ตกอู่แหมหัวมันแตก
อ้าวน้องว่าแต่ได้จักเดือนจักปี
แล้วก็อันนี้ก็เลยอุ้มมันก็ไห้ว่าซั้นพี่ พี่ว่าซั้น
เออพี่ก็ได้
มันก็ไห้ว่าซั้นหนูก็อุ้มอยู่จั่งซี้อุ้ม
<laughs> YouTube ฝันเห็นน้องพะนะ
อุ้ม อุ้มจนว่าคนมาเอาออกจากอันนี้ แล้วก็ตัดไปเลย
เอาติมันเป็นภาพตัดติ YouTube หัวแต่ได้เท่าใดได้พอขวบไปนางหัวแต่ได้10เดือน11เดือนบ่เออนั่นนางได้11เดือนเพราะว่านางบ่ทันได้พอขวบแหม
ไห้ว่าซั้น ตกอู่แล้วก็ไห้
เออ
แต่ว่าบ่มีเลือดเดะ แต่เป็นรอยแผลหม้องหัว
อยู่ท้ายทอย
แม่น
อุ๊ยตีมาแหมพี่น้องอุ๊ยพู้นเดะฝันเห็นเด็กก็จะเป็น11 12
13
โอ๊ย
13ยังบ่แล้ว13 อยู่
ยังมาต่ออีกอยู่น่ะ
12 13 14 15
นังว่า
โอ้
โอ๊ย
1505มันใกล้เคียง
16 02เออนั่นโอ้ตีไปแล้วบัดนี้
ตุลาบ่
9ธันวาพรุ่งนี้ครบ1ขวบเออนั่นเห็นบ่
เอ้า
แม่นค่ะ
เอิ้นแล้วก็บ่ปาก
เออ
อิหยัง
เอิ้นถิ่มเอิ้นทุ่ม
บ่แม่นของกูนี่ล่ะกูใส่ชื่อมัน
อะ
<chuckles>
เออกูใส่ชื่อมันเพราะกูสั่งมาให้มัน
อ้าว
แต่ว่ากูเป็นคนจ่าย
เออ
ผู้ใดใส่
ชัดแจ้งว่าอุ๋งอิ๋ง
<laughs>
แม่น้อยสั่งกางเกงยีนรอบละ5ตัว10ตัวอีหลี
ให้ลา 100 จ้ะ
อุ๊ย แต่มันใส่
แม่นกูนี่ล่ะสั่ง
ล่าสุดสิขุดรูแล้ว
อุ๋งอิ๋งบอกป้าดาขุดรูเดะ
เออ
เอาไว้นั่นล่ะเดี๋ยวกูสิไปแกะเบิ่งมึงอย่าไปหาแกะเด้มึงระวังเดี๋ยวมันมี
เพราะว่าทุกคนก็จะขุดไง
ตูมโลดเดะบัดดา
มึงอย่าไปหาสั่นเด้
บ่เก็ตดอก ขุดรูไว้แล้วบ่ป้าดา
มึงขุดรูไว้แล้วบ่อันเขายังยิงกันบ่
เพราะว่าอั่น
มีแนวล็อกหน้าบ่
อยู่พู้นแหล้ว อยู่ห้องพู้นแหล้ว
มีแนวรองหน้าบ่แม่มีสเปรย์
อ๋อ โอ้ขอแหน่
สเปรย์แข็งบ่
สเปรย์แข็ง <laughs>
โอ๊ย บ่ หนูต้องล็อกไว้ ถ้าบ่ล็อกแล้วห่ามันออกแล้วมันก็ไหลออกนำแหม
มึงคือจั่งโอนไปให้อยู่
ก็จะแม่นอั่นเสียคนไว้คือจั่งบ่บุญจ้ะ
แต่งหน้างามอยู่เดะแต่ว่า
เดี๋ยวมันก็ไป
หนูพยายามแต่งให้มันได้อยู่ตอนนี้หน้า
เผือกเด้อเผือกเผือก
มันก็ได้ออกมาส่ำนั้น
เออเดี๋ยวจั่งแต่ง
บ่แม่นมันบ่แม่นเผือกธรรมดาแหม
ค่อยค่อยแต่งไป เพื่อมื้อหนึ่งพี่จีบ่ได้ไปนำจั่งซี้แหม เผื่อเลาลาจั่งซี้แหมสิได้แต่งเองจั่งซี้แหม
โอ้
มันก็ได้ส่ำนี้เพราะว่าแต่งบางบางแต่ถ้าแต่งหนามันสิ
บ่
เริ่มแต่งได้อยู่
เออจั่งเติมเอา
เซาซื้อแล้ว
มันก็ได้อยู่
แรกแรกมันสิเป็นจั่งซี้ล่ะแค่นี้บ่ส่ำกัน เสียงแม่หน่อยจ่มหยังว่าซั้น
แม่หน่อยไม่ได้จมค่ะแม่
เออ
ทำเครื่องเดียว
หน่อยคุยกับป้าดา
แม่หน่อยคุยโทรศัพท์
คันอ้ายบ่ว่าง คงสิบ่โทรมา
เครื่องฟังอัน ฟัง ฟังนี่แหมฟัง
มันแม่นอิหยังซั้นเดะ
เออมันเกิดอิหยังขึ้นหรือว่าเป็น ที่พี่หมอนเว้า
ข้อยก็อ่าน
ที่พี่หมอนเว้าใส่อันนี้บ่
ข้อยก็อ่านไปหัวไปอยู่นี่ล่ะพ่ออชิตะ
ก็บ่ได้ว่าอิหยัง อ้าย
โอ้ยเลาปลูกบ่หลายเลาปลูกแต่พอกิน
ก็บ่มีอิหยังนะนี่ดราม่าคอมเมนต์นี่แน่เลย
อิหยัง
แม่แก้มนี่ นี่เห็นบ่
<laughs> บ่เกี่ยวมัดซี่เลาบ่ได้ยากกับไผ
แม่แก้ม นี่
มัดซี่เลาก็อยู่แต่พ่อเลา
น้องอุ๋งอิ๋งถ้าไปลาวต้องใช้เงินกี่บาท
เลาปลูกบ่หลาย
เออตั้งใช้กี่บาทคะลูก
บ่ต้องมารอถามเลขหลายเด้อ
ถามเลย
อุ๋งอิ๋งต้องบอกว่าบ่ใช้จักบาทเพราะว่าใช้เงินกีบ
<laughs> ถูก
หล้าบ่ใช้จักบาท เพราะว่าเวลาไปหล้าก็เอานำแม่
โอ้เถียงว่าจัง <chuckles>
เพราะว่า กระเป๋า
ไปลาวก็สิขอบคุณค่ะ
กระเป๋าก็อยู่นำแม่ หล้าก็เลย
เออๆๆยามเวลานั้น
คันหล้าอยากได้หยังแม่ก็ซื้อให้
เออ
<laughs>
ไปไสล่ะก็สิขอบคุณค่ะ
ปลูกบักสะลอย
เออ
พี่น้องมากันยินดีปรีดา
พันแต่
ทันบ่เซเลอร์
ทัน
บางร้องบางเล่น
มูนน่ะ
อ๋อ ที่ว่ามันเป็นอีกาบ่
ทัน
แมน
เออ
แมน
แม่นอีกา
แมนแมน
อุ๊ยหล้าทัน
เออ
ยามมื้อเช้าแต่ว่าคันบ่ตื่นเช้าอีหลีบ่ได้เบิ่งเด้นก
แม่น
ทันทันสมัยใด
ขุนทองนี่ ทันสมัยใหม่แล้ว
มานีมานะหล้าก็ทัน สมุด อั่น หนังสืออ่านน่ะ
เว้ย
มานี่มานะทัน รุ่นแม่บ่ได้เรียนแล้วเดะหนู
เป็นแก้วกับก้า
รุ่นหนูยังเรียนอยู่
แก้วกล้าแก้วกล้าเป็นรุ่นที่สอง
แล้วก็อิหยังเกาะ อั่น อิหยังเกาะช้างนั่นแหม
<coughs> รุ่น 28 เริ่มเรียนก่อนนี่แก้วกล้า
หลักสูตรอัน
ใช่
แก้วกล้ารุ่นแรก
<laughs> เอาเรา <laughs>
ใครแน่อยู่เฮาบ่ทันกระด้านชนวนเนาะ รับอยู่นะว่าภาคอีสานเรา
ใช่อันนี้ทัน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  มานีมานะปิติชูใจสมคิดดวงแก้ว ทัน หนังสือยังอ่านอยู่
เฮาบ่ทันแต่ว่านางทัน
อีหลี อีหลี
ชูใจแล้วก็มีสีเทาพร้อมเด้
มานีมา ปิติชูใจ
มี
เออ
เรารุ่นเราหน่อยแก้วกล้า
มันไปเรียนปหนึ่งอยู่ประเทศใดมันก็ได้หลักสูตรเก่า
มันคือเรียนสูตรเก่ามันเรียนปหนึ่งใส่วะ
อีหลีแล้วบ่ได้ขี้ตั๋วละทันอีหลี
ทันแหม
เอาหนังสือเก่าสอนเด็กน้อยบ่
แม่น้อยก็ได้เรียน มัน
บ่ของเจ้าน่ะมันบ่แปลกบ่แปลก
ก็ไม่หน่อยท่านความไม่หน่อยมันก็แปลก
เพราะว่าแม่น้อยเกิดก่อน
ถูก
เพราะว่ารุ่นแรกคือรุ่นแม่แก้ม
เออ
เอาหนูทันอีหลีเด้อค่ะ หนูทันอันเพิ่นยังเอามาให้หนูอ่านอยู่
เวอร์ชั่นใหม่ เวอร์ชั่นใหม่เออมันอาจจะมาปรับเป็นมานี่มานาปิติชื่อใจอีกรอบนึงก็ได้
ไม่แก้มบ่ทัน
เป็นเวอร์ชันใหม่
บ่แม่นคันอายุบ่หลายอีหลีมันบ่ได้เรียนเดะ
ไม่มันเป็นหลักสูตรเก่าเล่มเล็กๆเหมือนกันในไอ้เล่มการ์ตูนน่ะ
ไม่เล็กนะไม่เล็กนะ
บอหนังสือเรียนปหนึ่งเลยเด้
หนังสือเรียนปหนึ่ง
อ๋อเหรอ
มานีซีมานะมานะซีมานีน่ะสองคนนี้กำลังซีกันน่ะ
บ่ทัน
มันเป็นหนังสือเลยของหนูจะเป็นตามารถไฟ
รถไฟมาตามมารถไฟแก้วกล้า
อืม อืม
ที่มันเป็นเล่มใหญ่ๆซ้ำนี่ แต่ว่ามานี่มาหนาน่ะมันครึ่งหนึ่งนี่
แมน
บ่ของหลาเป็นสมุดเล่มใหญ่เดะอันหนังสือเล่มใหญ่
โอ้แปลว่าเขาเอาหลักสูตรมารวมกันแล้ว
เพิ่น
ใช่
ใช่ไหม
เปลี่ยนชื่อจริงๆตัวละครทั้งในน่ะแค่เปลี่ยนชื่อเนื้อหาก็อันเดียวกัน
แม่น
เขาเอาตัวละครสองหลักสูตรมารวมกัน
มัน
บัดทีนี้อั่น
เอาไปจิลงจังได้วะ
เออ
<laughs>
แม้แต่กี้ผู้เฒ่าเพิ่นเว้ากันเจ้าของเป็นเด็กน้อยก็ฟังเพิ่นเว้าเพิ่นเว้าสู่ฟังว่าสมัยปหนึ่งพ่อกับแม่เกิดไล่กันเลยเดะแม่หนูเกิดธันวาแล้วพ่อหนูเกิดกุมภาแต่ว่ามันจะเป็นคนละปีเขาก็จะเรียนคนละรุ่น
เออ
อยู่ที่ภาคเหนือแม่ก็บอกว่ามีสมุด อันสมุดในพระราชดำริอันเล่มใหญ่ๆอันนั้นน่ะ
เออเออเออ
อันสีน้ำตาลน่ะสมุดน่ะ
เล่มใหญ่ๆนี่
แม่นแม่นแม่นแล้วก็
อุ้ย ได้เขียนนะ
ได้เขียน
ได้ฟรีได้แจก
ได้ฟรีเพิ่นแจกเอิ้น
เออ พูดละหกเหลี่ยม
หกวีซ่า
เออ
เออบัดทีนี้แม่ก็บอกว่าตอนอยู่ปหนึ่งน่ะก็ได้เขียนสมุดแล้วบ่เคยบ่ทันกระดานชนวน
เมียน
พ่อบอกว่า เราได้เขียนฮอดปสี่พู้นว่าซั้นเขียนกระดานชนวน
อ่า
ทั้งที่พ่อเกิดหลังแม่ด้วยนะเลยว่าป๊าดแสดงว่าการศึกษาที่ภาคอีสานนี่การเดินทางมันมายากกว่าภาคเหนือบอกกันสมุดคือมาฮอดช้าแท้
<laughs>
ประมาณว่าหนูก็จำไม่ได้ว่าพ่อเขียนถึงปไหนพ่อเขียนกระดานชนวนถึงปไหนจำไม่ได้แต่ว่า ประมาณว่าได้เขียนพ่อน่ะทันแต่แม่น่ะบ่ทัน บ่เคยเขียนกระดานชนวนบ่เคยจั่งใด
เออ
ของเราเขียนวิชาแรกเลขเลขคัดเลิกเด้หลักสูตรมันสิเป็นจั่งซี้เลขคัดไทยแล้วก็เลิก
เออ
อืม
เชื่อบ่ว่าเขียนแต่กี้มีแต่ขัดไทยมาเขียนปากกาใหม่ๆเนี่ยเขียนก็บ่เป็นว่ามัน
เขียนเขียนเลข
<chuckles> แนวดินสอเขียนแล้วก็มันก็ลึบได้เนาะอันนี้เขียนมั่นลึบบ่ได้เดะมันต้องเขียนไปแล้วบัดทีนี้โอ๊ย
หล้าอาบอยู แล้วก็
ว่ามันขี้กระเดือนลอยแม่น
น้ำหนักก็บ่ส่ำกัน
สมุดอันที่ว่าเขาเจ้าขี่รถเข้ามาในโรงเรียนที่ว่าสมุดเพลงสมุดอิหยังอะ เขาเจ้ามาขายน่ะ
อ๋อขายสมุดเพลง
เออ อันนั้นก็ทัน
เออ
อัน
เล่มละ5 บาท
สมุดการ์ตูนระบายสี
อืมสมุดการ์ตูนระบายสี
แม่น
ชอบซื้อเดะ
แล้วก็ ดิกชันนารีพวกส่วนมากสิขายเป็นหนังสือเพลง
เออ
หนังสือเล่มใหญ่พวกคอร์ดกีตาร์
แม่น อันนั้นล่ะซื้อแต่หนังสือเพลงมาร้อง มาอันนี้
คอร์ดกีตาร์แต่ว่าอั่นก็บ่เข้าใจคือกันว่าเจ้าของก็ร้องได้อยู่แล้ว แต่ว่าสิซื้อหนังสือเขามาเฮ็ดหยังซั้นเดะแต่ว่าก็ซื้อม่วน
ก็ซื้อหนังสือเพลง
เออซื้อหนังสือเพลง
ทั้งพี่ซื้ออันขี้คณิตศาสตร์
อีนี่เอาสูตรลัดเลยเอื้อย
<laughs> ใส่สุดรัดเลยใส่ขี้คณิตศาสตร์
ใส่สูตรลัดเลยใส่คีย์เลย
เออ
มันสิเป็นแปลกเดะแม่แก้มสิร้องเพลงนี้ต้องไปเปิด แต่ว่าร้องได้อยู่แล้วเดะต้องไปเปิดหน้านั้นแล้วก็สิร้องพร้อมกันเดะเพราะว่ามันแพงเดะหนังสือเล่มใหญ่
เออ เออแม่น
เราจะมาร้องหลายๆคน แล้วก็ญาดกันนะบัดนี้บ่เอาบ่เอาบ่เอาเพลงนี้ก็เปิด
เออ
เปิดไปเพลงเจ้าของร้องได้
เออโทรศัพท์สั่นเอาวางไว้ซะล่ะอ้ายว่า
แต่ว่าก็ร้องได้เดะแต่ว่าต้องเปิดเนี่ยนี่ ต้องเปิด
<chuckles> เลาสิปวดหัว
ต้องเปิดเนี่ยเดะแต่ว่าร้องได้อยู่แต่ว่าต้องเปิดมาให้เห็นชื่อเพลง
อือ อือ
แล้วก็ร้องนำกัน
อือ
แต่ว่าต้องเปิดเดะต้องมีเดะบ่มีหนังสือเพลงนี่บ่ร้อง งงบ่แล้วต้องซื้อพร้อม
แม่น
ไอ้สิหงิด
แต่ว่าร้องได้เดะ
ป.7รุ่นสุดท้ายมีเพิ่นเรียนฮอดป.7
มี เอ้าเพิ่นคือสิเรียนได้ฮอด ป.7
แต่กี้มันมีเดะ
บ่แม่นหมายถึงว่าเพิ่นคือบ่คือคนเฒ่าแหมเบิ่งในรูป
เป็นบางหม้อง
13อันนี้12
เอ้า
หน้าใสจังเลยสมัยก่อนมีหนังสือเพลง
เสร็จแล้ว
คอร์ดกีตาร์พี่นี่เดินอ้อมโรงเรียนอวดผู้สาวเอาโลดว่าเจ้าของเล่นกีตาร์ได้
โอ๊ย อันนี้แฮ่งได้สมุดมาแล้วพากันนั่งร้องเพลงจุ้มแบบ
จุ่มหัวกัน
จุมหัวกันร้องเพลง เออร้องเพลงนี้เด้อ
เออ สมุดเล่มเดียวร้องเพลงนี้ก็ต่อคิวกันเดะบัดทีนี้เพลงของเธอแล้วแล้วก็เพลงฉันเดะบัดทีนี้ก็ร้องนำกันม่วน แต่ว่าคันอยู่ผู้เดียวบ่ร้องเดะต้องมีหมู่ต้องมีหมู่มารวมกลุ่มกันแล้วก็ร้องนำกัน
ทั้งพี่มีแต่สมุดขี้คณิตศาสตร์
อันนี้ก็คือขอแบบเรียน
ห้ามรับ
เรียนเสร็จเลย
เรียนเสร็จเลยคีย์คณิตศาสตร์ตั้งแต่บทแรกยันบทสุดท้าย
นี่
สั่งการบ้านมาก็เฮ็ดได้หมด
เฮ็ดได้เบิดซุข้อถ้าครูถามว่าเฮ็ดจั่งใด
เฮ็ดได้เบิดทุกอย่าง บ่รู้
เกิดทันศาลาคน
บ่รู้
ชอล์ก
เฒ่าบ่ <chuckles>
ชอล์กขาวก็
ศาลาคนเฒ่า
ศาลาคนเศร้า
เกิดทันแต่ศาลาคนเมา
โอ๊ย
<laughs> มีอยู่บ่ศาลาคนเมา
ไผมีหนังสือเพลง
เพลงแหม
ยุคนั้นคือโก้แม่นโก้ แต่ว่ามันจะมีอีกอันหนึ่ง
โกปานหัน <chuckles>
อีกอันหนึ่งสมุดเหลืองน่ะแหมสมุดหน้าเหลืองน่ะแหมสมุดเบอร์โทรน่ะแหม แม่แก้มทันบ่สมุดเบอร์โทร
สมุดเบอร์โทร
สมุดหน้าเหลืองน่ะ
โอ้ทัน
เรามีไว้เฮ็ดหยังฮึ
เอาไว้แต่โทรหามันเป็นมันอันนั้นเดะล่ะ
เอาไว้เขียนเบอร์โทร อั่น เขาเจ้าไว้
เออ
เพราะว่าแต่กี้เขาหยอดตู้
ไม่
ไม่มันเป็นสมุดเบอร์โทร
มันมีเบอร์ให้อยู่แล้วในนั้นน่ะ เบอร์สำคัญน่ะ เบอร์แบบจำเป็นน่ะของทางราชการของ
เออของทางราชการแหมของแต่ละจังหวัด
อ๋อ
แต่ละที่
อ๋อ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 
อืม
หน่วยงานนั้น
อ๋อเออ
หน่วยงานราชการ
หน่วยงานนี้ บริษัท
แม่น
ต่างๆมีเบอร์เบิดเลย
แม่น
อืม
เออ
แล้วเราก็โทรบับ113
โทรไปเฮ็ดหยัง
สงสัยอะไรก็โทรไปถามเขา
ถูกแต่กี้โทรศัพท์ไอ้การสื่อสารอันนี้มันบ่ทันได้มีเดะ
บับ 113คือ Google นะพี่
จำบ่ได้
หล้าบ่ทันหล้าทันแต่ตำบักหุ่ง
แล้วก็สิมี
อ้าว
อ๋อแม่เพิ่นบอกว่าก๋วยเตี๋ยวชามละบาท
ตำบักหุ่งอนุบาล ใส่ อั่น ใส่ถุง
สมัยก่อนไม่มี Google
แม่นแล้วก็ใช้สมุดเหลืองนำทางพร้อม
แม่น
มันสิบอกเส้นทาง
เกิดไม่ทันน่ะคุยอะไรกัน เดี๋ยวเดี๋ยวพี่เบ่าพี่เบ่า
<laughs> เซาแหน่เจ้าล่ะเกิดก่อนหมู่พะยะบ่าว
หนัง สือนิยาย
เดี๋ยวเถอะ
สมุดหน้าเหลือง
เดี๋ยวนี้เพิ่นให้ออมตังนำครูบ่ครับ โอ๊ย อั่น เข้าโรงเรียนเนาะแบบครูถามว่า
คุณครู
นักเรียนใครจะออมตังมานี่เลย ก็ต่อแถวกันไปออม หนูออม5 บาทค่ะออม10 บาทค่ะ
เออออมซุมื้อ แล้วสิ้นปีก็อั่นทอนคืน เอาคืนลูกเพิ่น แต่ว่าถ้าใครออมได้ครบ100คุณครูพาไปธนาคารทุกเดือนนะ รอบนี้จะมีไปธนาคาร
ปะ
บ่มีออม
ค่ำแล้ว
อุ้ยของหลามีเด้
บ่มีได้ออมดอกอยู่นี่
รุ่นหลาแต่ว่าบ่เคยฮอดร้อยนำเขาจักเทื่อ
เตรียมตัวไปค่ะ
5:30แล้วเราจะออกไปแล้วนะคะทุกท่านนะคะ
เจอกันที่วัดพรหมรังสี
พรหมใจ
พรหมรังสี
พรหมรังสี
น้อยสุดก็ 2 บาทค่ะ
ลพบุรี ซอย12
อำเภอ
พัฒนานิคม
พัฒนานิคม
พัฒนานิคมจังหวัดลพบุรีค่ะนะคะ
<chuckles>